สำนักงานประมงอำเภอคอนบุรีค่ะ ร่วมกับโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะค่ะ ได้นำชาวบ้านจิตอาสาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืด ปล่อยลงสู่เขื่อนลำแชะเพื่อเพิ่มปริมาณจำนวนปลาน้ำจืดในช่วงฤดูปลาวางไข่ค่ะ ที่บริเวณสันเขื่อนลำแชะหนึ่งในสี่เขื่อนหลักของจังหวัดนครราชสีมา ที่ตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรี นายอายุวัฒน์อนุตตรอริยกุล ประมงอำเภอคอนบุรี และนายพงฤทธิ์ชื่นอารมณ์ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะ พร้อมผู้นำชุมชนค่ะ ได้นำประชาชนจิตอาสาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดค่ะ ได้แก่ปลายี่สกและก็ปลาตะเพียน ปล่อยลงสู่เขื่อนลำแชะ เพื่อเพิ่มจำนวนพันธุ์ปลาน้ำจืดในช่วงฤดูกาลที่ปลาวางไข่ค่ะ เสริมสร้างความอุดมสมบูรณ์ของแหล่งน้ำซึ่งเป็นแหล่งอาหารของชาวบ้านในชุมชนให้มากขึ้น ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำแชะได้เปิดเผยถึงสถานการณ์น้ำภายในเขื่อนลำแชะด้วยนะคะว่าเขื่อนลำแชะเนี่ยคือหนึ่งในสี่เขื่อนหลักของจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นต้นกำเนิดแม่น้ำมูลว่าปัจจุบันค่ะถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนได้เกิดมีฝนตกลงมาในหลายพื้นที่ แต่ปรากฏว่าด้านบนสันเขื่อนนั้นมีปริมาณฝนตกน้อยกว่าเกณฑ์เฉลี่ยของทุกปีค่ะทำให้มีปริมาณน้ำไหลลงสู่เขื่อนค่อนข้างน้อยจึงไม่ส่งผลกระทบนะคะจึงไม่ส่งผลในการเพิ่มระดับปริมาณน้ำภายในเขื่อนมากนัก ประกอบกับทั้งเขื่อนเนี่ยจำเป็นต้องส่งน้ำเพื่อการทำนาปีให้กับเกษตรกรที่อยู่ท้ายเขื่อนจำนวนกว่า เก้าหมื่น ราย โดยล่าสุดค่ะปริมาณน้ำที่ใช้การได้ภายในเขื่อนลำแชะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปด ล้านลูกบาศก์เมตร จากความจุทั้งหมดที่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร คิดเป็นประมาณร้อยละสี่สิบของความจุ ในขณะที่ทางเขื่อนจำเป็นต้องส่งน้ำเพื่อการเกษตรในช่วงนี้วันละประมาณ หนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร ส่วนปริมาณน้ำไหลลงอ่างเฉลี่ยช่วงนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า แสนลูกบาศก์เมตรต่อวัน อย่างไรก็ตามในช่วงปลายฤดูฝนทางกรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าจะมีพายุจรเข้ามาในพื้นที่ ซึ่งก็จะส่งผลให้ปริมาณฝนตกเพิ่มมากขึ้นนะคะ แล้วก็จะทำให้มีปริมาณน้ำไหลลงสู่เขื่อนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกัน ก็ประเมินล่ะค่ะว่าก่อนสิ้นฤดูฝนเนี่ยเขื่อนลำแชะน่าจะมีน้ำภายในเขื่อนไม่น้อยกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของความจุนะคะ